สำหรับสาวๆที่เข้ามา ชั่วโมงนี้บอกเลย แล้วก็มาต่อกันที่ พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เหลือที่ให้กูตีแล้ว
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับโอ้ยกราบสามครั้ง โอ้ไม่เอาดอกบัวมาด้วย
คุณครูคุณครูสอนมา
คุณโหเป็นจาคประดิษฐ์ตัวนี้เอาอีกแล้ว
ครับ ใช่ครับผม สวัสดีครับ
คือวันนี้คุณ
ครับผม
ผมอยากจะกินอะไรที่มันแบบว่าบิ๊กบึ้มใหญ่ๆ แล้วเหมือนแบบว่ากินไอ้นี่ไหมใหญ่ๆบิ๊กบึ้มรถสิบล้อผัดกะเพราไหม
เฮ้ย ทำไมเขากินแปลกจังวะ
ไอ้ตัวนี้สายละครสายละคร
ทางทางละคร
สายละคร หรือว่าจะเป็นรถสิบล้อทอดกระเทียมนะ
ฉันว่าไม่ได้นะ
หรือว่าเราจะกินได้นะ
มันแปลกไปนะผมว่าไม่พูดเพิ่มเลยไม่ห้ามกันด้วยเล่น
ทำไมไม่คุยกันวะ
เล่น
คือวันนี้ถ้าพูดถึงแบบอะไรที่มันจานๆใหญ่ๆเนี่ยมันมีอยู่อย่างนึงที่เป็นแบบว่าเหมือนตำนานแห่งจานใหญ่เจ้าแรก
ตำถาดตำถาดตำถาด
ตำถาดลาบ
ตำถาด
เรียบบ้าเหรอ
เอาบอกใหญ่ๆใช่ป่ะ
ไม่ใช่ มันจะมีจาน
พิซซ่าพิซซ่า
ถาดใหญ่โอ้ยบางกรอบอร่อยบ้าแล้วคุณหมายถึงอาหารไอ้นี่
ถาดใหญ่เพราะว่าถาดใหญ่ แกงกะหรี่แกงกะหรี่
อ้าวเหี้ยถูกเลยอะ แหมผิดอีกสักอันก็ไม่ได้ แกงกะหรี่แต่ทีเนี้ยมันมีอยู่เจ้านึงเขาจะเป็นแบบเจ้าในตำนานเจ้าแรกอะที่แบบว่าเข้ามาเปิดตลาดในประเทศไทยเว้ยเดี๋ยววันนี้เราจะลองแต่ว่าจานเล็กๆไม่ได้
ครับ อ๋อ คือ
สองกิโล
โอ้โห หนักแกงกะหรี่เหรอ
หนักจานเดี๋ยวเหี้ย ข้าวมีอยู่แค่เนี้ยโอ้หนักบ้าเหรอคุณมันต้องหนักข้าวหนักอะไรอย่างงี้ดิแต่ว่าทีเนี้ยเดี๋ยวเราต้องไปซื้อที่ห้างแล้วกลับมากินที่นี่เพราะว่าที่ห้างไม่น่าจะถ่ายได้ดูทรงแล้ว
ต้องหนัก อ่า ได้ ซื้อมาแล้วไม่ใช่เหรอ
อะอย่าโอ้โหแก้มนิด
ซื้อมาแล้ว อ๋อเฮ้ยต้องไปซื้อทันไหมเนี่ยโอ้
ไม่น่าทันว่ะ
กี่โมงแล้ววะ
สามสี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้โหทันไหมวะ
ฮ่าเอ้ยโลกมายามึงไม่เคยอยู่อ่ะ
เยอะไป
มันมึงไม่เคยอยู่โลกมายาแต่ทีนี้เรามากินโชว์คุณผู้ชมอย่างเดียวเนี่ย
ใช่
มันไม่ได้
ครับมีสปอนเซอร์ป่ะ
เรา ไม่มี
แน่นะ
เราโชว์คนทั้งโลกเลยคุณทีนี้
โอเคโอ้คนทั้งโลก
โชว์คนทั้งโลก
กินข้าวแกงกะหรี่โชว์คนทั้งโลก
ครับผมผมบอกเลย
โอ้มันจะไปโชว์ไงคือต้องนั่งเครื่องบินกินไปแล้วก็ไป
no no
ไปพัทยา
no
ไปภูเก็ต
no
ยอม
no
ยอม
ด้วยแอปนี้คุณ
แอปอะไร
ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่าเขาชื่อว่า App Azar เดี๋ยววันนี้เราจะปั่นคนไปด้วยแล้วก็กินโชว์เขาด้วยว่าเราได้กินข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น
เคยกินกันเปล่าพวกเนี้ย
เคยกินเปล่าเฮ้ย
กินบ่อยพี่ไปวนรถแถวสวนลุมตั้งตีดึกๆอ่ะตีหนึ่งตีสอง
ค่าข้าวยี่สิบค่ากะหรี่พันห้า แพงมากทำไมตากล้องไม่ห้ามวะ เฮ้ยเงียบเงียบ
เล่นเล่นเบาๆ
เดี๋ยวเราไปดูเพราะว่าเขาคุยทั่วโลกได้เลย
สปอนเซอร์ปะเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่าไม่ใช่สปอนเซอร์คือคนเกาหลีเนี่ยถ้าเราพูดคำว่าสวัสดีเนี่ยทางนั้นอ่ะเขาจะแปลเป็นภาษาเกาหลีเฉยๆเลย
เอ้าผมพูดภาษาอะไรคุณก็แปลได้ไหมเหรอ
อ่าใช่แน่นอน
อังผมพูดภาษาไทยคุณแปลภาษาอังกฤษได้เลยเนี่ยเตา
อ่าได้ What's your
เอาไม่อังโลไม่เยลโลโอ้โห
อังโลเต่าอ๋อผมกูได้ยินว่าเต่าโทษที
หัวเชียวหัวเชียวเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อแกงกะหรี่กันก่อนแล้วเดี๋ยว
ครับ มานั่งกินกัน
เออโอเคไปครับผม
ครับ
มาแล้วครับผมเราได้แกงกะหรี่กันแล้วนะครับผมเน่เน่เน่แล้วก็ตอนนี้นอกจากคุณผู้ชมแล้วผมบอกเลยว่าคนทั่วโลกเราได้ดูเราอีก
ครับ คนทั่วโลกนี่มีประเทศไหนบ้าง
มีประเทศอิสราเอลตุรกีเกาหลีญี่ปุ่นไทยอย่างน้อยเป็นประมาณนี้ไม่มีมุกเลยเลยใช่
อืม โอเค
<laughs> คือทีเด็ดของแอปเนี้ยนอกจากแบบว่าถ้าเราได้เพชรเนี่ยเราสามารถเลือกไอ้นี่ได้เลยนะเพศเพศกัญญา <laughs> เราสามารถเลือกเพศประเทศ
เพชรอะไรเพชร <laughs> คือเราต้องสะสมเพชร
ใช่
สะสมคนมากดไลค์แล้วก็เพิ่มเพื่อนๆได้แล้วเราก็จะสามารถนำไปแลกไปซื้อจำกัดภูมิภาคหรือว่าจะจำกัดเป็นเพศว่าคุณจะเอาผู้ชายเอาผู้หญิง
ใช่ครับผม ใช่ ใช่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  เนี่ยกดเพศภูมิภาคอะไรอย่างเงี้ยได้หมดได้หมดได้หมด
อ่าเลือกได้หรือไม่คุณก็เป็น วี ไอ พี ซื้อ วี ไอ พี มาก็ได้เหมือนกัน
เออวี ไอพี ก็ได้นะเอาละคุณผู้ชมเราได้มาแล้วสองกิโลกับแกงกะหรี่ในตำนานชื่อดังเจ้าแรกผมบอก
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อดังชื่อดัง
ไอ้นะ ชื่อดังถ้าชื่อไม่ดังก็ชื่อไม่ดัง
อ๋อชื่อไม่ดังก็เบาๆ
นิดเดียว เบาๆไง
นึกว่าจะเรียกพันกรไงชื่อดัง
ไม่เดียวไม่เอา
ไม่เอานะ
ถ้าเราเจอคนเกาหลีเราพูดภาษาไทยได้เลยเขาแปลเป็นเกาหลีได้เลยนะ
จริงเหรอ อ่ะแล้วถ้าอย่างผมพูดภาษาอังกฤษพี่แปลเป็นไทยได้ป่ะ
ผมแปลได้เลย
จริงปะเนี่ย
จริง
สีเหลือง
yellow
เตา
อังโล
โอเคแล้วก็อันนี้ใส่
ไม่จบล็อกด้วย <laughs> ไม่จบล็อกไม่อะไรทั้งนั้น
<laughs> สีเหลือง
yellow
เตา
อังโลอ่า
ไฟแช็ก
อังโลเอ้ยซิโป้ซิโป้ซิโป้น้ำมันเตาตัวเต
เฮ้ย ซิปโป้ โอ้โหสีเหลือง
yellow
เตา
อังโล
ไฟแช็ก
ซิโป้
เอาถ้าเมียมีชู้อะ
ยิงด้วยลูกโม่
ตามล็อก
<laughs> ตามล็อกตามล็อก
เด็กไม่หาหรอกไปหาตอนเบรกอะ
<laughs> ถ้าติดคุกอะล่ามโซ่
ล่ามโซ่หล่อเหมือนใครอะ
มาริโอ
<laughs> เมียน้อยอะ
เมียน้อยอารามาโนอะไรวะ
ไอโบไงโบไอโบไง
อะไรนะ เมียน้อยไอโบบ้าเลยเดี๋ยวมันนี่เปล่า
โบไง
โบเดี๋ยว โอเค อันนี้ก็คือเขารับประกันมาจากที่ร้านแล้วว่าเป็นการ challenge สองกิโลอย่างแน่นอนชัดเจนเดี๋ยวเราจะมาเทน้ำแกงกะหรี่กันเลยนะครับผมโอ้ยคน
เอายังให้เขาดูกันยัง
เฮ้ยมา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 เปิดให้คนในนี้ดูด้วย
ไป
ดูเซดูเซคุณผู้ชมหวัดดีพี่
อ่าคุณ
พี่หวัดดีเรากำลังไอ้นี่อยู่พี่กินข้าวกันนี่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  ฮะ
เออเลี้ยงกิน
เลี้ยงดิเนี่ย
กินกินข้าวยังเราอ่ะ
ดูเด็กโกโกชื่ออะไร ชื่อคิวดังแน่มึงดังแน่ชัวร์
ไอคิวมึงดังแน่น่อน
แน
อาจัดได้ให้ไอคิวเดี๋ยวกูจะให้มึงดูกูกินแกงกะหรี่ถ้ามึงอยากกินก็มาก็เข้ามาเยือนกันที่นี่กูให้มึงดูกูอยู่ฉะเชิงเทราไม่ใช่ราชบุรีแต่มึงมาเจอกับกู
อ่า ได้ ตุ๊บ โป๊ะ ปุ๊บ โป๊ะ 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 โป๊ะโป๊ะ
ที่ไหนก็ได้กูพร้อมทุกที่เฮ้ย
โป๊ะ ตึกตึกโป๊ะตึกตึกตึกโป๊ะตึกตึกตึก
beat อะไร กูแรป beat อะไรวะเนี่ยฮะเออกูแรป beat อะไรของกูวะ ไอเทไม่ไม่ห่วงอะไรหรอกห่วงจะหกอย่างเดียวเลยอะ
เออ ใช่
อ่ะเทเทเทกันมาโอ้โห
โอ้ยเหี้ย ดูดูดู
เยอะป่ะ
เย็ดแค่
มึงได้ออกทีวีนะเว้ยมึงรู้ป่ะ อ๋อโอเค
ไม่ใช่เอ้ยคิวฟันหลอไปแล้ววะใช่ป่ะใช่ป่ะเงยเป็นเหมือนกันอย่ารู้กัน
เฮ้ยไม่บางทีอาจเป็นเรื่องดราม่าเขาไง
ปลาเผาอ่ะปลาเผาอ่ะเจ้ากินปลาเผาอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยปลาเผาที่ไหนเนี่ยเหม็นชิบหายเลย
หลังราม
โอ้โห
<laughs> หลังรามก็ที
หมู
<laughs> คุณผู้ชมครับผมมันจะมีหมูงี้มานี่ครับคุณผู้ชมคือความลอกของที่นี่คือมึงจะสั่งสิบกิโลห้ากิโลหกกิโลเนี่ยหมูประมาณเนี้ย โอ้เหี้ยโปะหน้ากูยังไม่ได้เลยโอ้ยเอ๋ย เราปัดปัดไปอีกปัดไปอีกเราปัดหาคนไหมตอนนี้เออเพราะว่าตอนนี้เราได้แกงกะหรี่มาแล้ว
ปัดเลยเหรอปัดเลยเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสปอนเซอร์ป่ะ
ไม่ได้สปอนเซอร์นะ Azar ไม่ใช่เลยนะ
ชัวร์นะ
ไม่ใช่สปอนเซอร์เลย
ทำไมจำสคริปต์ทำไมถึงอธิบายแอปเขาดีขนาดนี้
ผมไม่ได้สปอนเซอร์จริงไอ Azar ผมไม่ได้เฮ้ยผมไม่ได้สปอนเซอร์จริงเอ้ยผมผมไม่ได้สปอนเซอร์จริงชัวร์
ชัวร์นะ ชอบแกล้งไม่ค่อยอยากจะเชื่อ
ผมผมไม่ได้สปอนเซอร์จริงเมื่อกี้เราเทแกงกะหรี่ไปให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วเดี๋ยวเรากินไปพร้อมๆแล้วก็รีวิวไปพร้อมๆกันเลยว่าสองกิโลเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับผม ครับผม
มาครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันให้พี่อ้นมา
กลุ่ม
ประเทศอะไรวะอันนี้
ชื่อว่าอ้นอ้นเจโนไซด์
จอแดนจอแดน
ใครมีแอป Azar ครับจอร์แดน
จอแดนจอแดน
Hey we gonna be alright yo motherfucking seven double two nine nine oh
yes สวัสดี alright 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 yeah แกงกะหรี่สองกิโลกินไหมพี่น้อง
ฮิปฮอปที่ไหนวะ ไอ้ที่โตที่ไหนวะ
โอ้ย
ฮิปฮอปแปลกๆไอ้ตัวนี้
อินเดียอินเดียอินเดีย
อินเดียอินเดียอินเดียอันนี้แกงกะหรี
อิ โดย่ดีดะดึมดึมดะดึมดีดะดึมดี
ดุมดุยตะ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 อันนี้แกงกะหรี่กินกันไหม อันนี้แกงกะหรี่อ่ะดุมดุยตะดุมดุยนี่นี่โถไอ้
เรา
ไปเลย
เหี้ยยังไม่ทันแดกเลย
สวัสดีครับ
พี่สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เรากำลังกินข้าวกันอยู่กินข้าวกันไหมสองกิโลกินด้วยกันไหมพี่
อ้ำ
กดไลค์ผมหน่อยดิ
พัชรภาหน่อยเร็ว
พี่กดไลค์ผมหน่อยดิ
เรียกปล่อยพัชรภากูแห้งเลย
พี่กดไลค์ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมกดไลค์พี่นะ
พี่อีเปล่าพี่อีเปล่า
พี่อีฟเองใช่เย่
พัชรภาหน่อย
ใช่ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไอ้สัสสะกิดเข่า
กระแทกจนจะล้ม
ไม่กูสะกิดเข่าถลอกมึงก็ไม่เล่นพัชรภา
กดโอเคไป
เขาเรียกว่าทรงอะไรกัน
ตาม YouTube อยู่ตาม
จริงเหรอเฮ้ย
YouTube อยู่
เฮ้ยตอนนี้คุยกับเราหน่อยดิไอ้เหี้ยกำลังถ่ายคลิปอยู่กินข้าวแกงกะหรี่สองกิโลเนี่ยปัดไปแม่งไม่มีใครคุยกับเราเลยว่ะ ไม่ออกไม่ออกออกตู้เย็นออกตู้เย็น <laughs> ทีวีไม่ออกออกตู้เย็นกับตู้กับข้าวรอเลย <laughs> ผมบอกเลยว่าข้าวแกงกะหรี่ที่นี่นะครับประมาณว่าเหมือนแบบเหมือนจะไม่อร่อยนะ
แต่แต่ว่าอร่อยเหรอ
ไม่อร่อย
อร่อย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 
อร่อยล้อเล่น
นี่เขามีน้ำนี้ให้ด้วยนะ อีโม ไอ้โน้ต
<laughs> เอ้ย
ไอ้โน้ต
ไอ้โน้ตป่ะ
ไอ้โน้ตป่ะ เออ
ไอ้โน้ตกูว่าแล้วไอ้คิดโน้ต
โอ้ย กูนึกหน้าแล้ว
ไอ้โน้ต
กูว่าต้องมึงเว้ย
เฮ้ยโน้ตทำไมมึงไม่ถอดถอดหมวกกันน็อกก่อนวะ
ไอ้โน้ตนี่มึงออกทีวีเนี่ยมึงดูกล้องคุณผู้ชมนี่ดูคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปแล้วแม่งไปเฉยเลย
ดูดูดู ไปเลย
เฮ้ยตุรกีตุรกีอ่ากินกันอ่า
ไอ้กินไก่หน่อยกินไก่อ่ะกินไก่หน่อยเว้ย
อืมงอมงอมอืม
โอ้โหอร่อย
อืม
โอ้โหอร่อยมาก
โอ้ยอืมพริกทั้งช้อนเลยสัตว์ ไอหอไอหอเหิมเหิบอะไอหอเหิมเหิบอะ
ใครห่ออะไรนะ
ไอหอเหิมเหิบ
ไอ้เหี้ยห่อโคตรเหม็นเลยอะเมื่อกี้เนี่ย
โอเคนี่คุณผู้ชมมาดูใกล้ๆครับ
ใจเหลืองใจเหลืองเป็นไงวะมึง
คือที่เนี่ยถ้าเราโรยเหมือนแตงกวาดองหรือ
นี่นี่ นี่นี่แล้วนี่คุณก็จะทำ challenge ของผมก็คือกินแกงกะหรี่โชว์หนึ่งคำ
เน่ เน่
งาบเข้าให้อร่อย
อืม อือหือเออชิ้นโคตรใหญ่เลยสัตว์
อร่อยมาก
เฮ้ย
<laughs> ไอ้นี่คุยนานอ่ะคุยยาวๆได้เลย
เฮียเผิมเหอะประเดี๋ยว บ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านก็อยู่รังสิตดอนเมืองสะพานเหลืองสะพานใหม่บางเขนเกียรติกายสะพานควายบางโคบางครับ
มึงไม่ให้เขาตอบเลยเหรอ
เอาเหรอ
บ้านอยู่ไหนอ่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์เพลงประจำจังหวัดบุรีรัมย์หน่อย
บุรีรัมย์เมืองเก่าของเราแต่ก่อนจิตใจอาวรณ์มึงไม่เบรกกูเลยเหรอว่ามันเป็นของอยุธยา
ชอบแล้วก็ฟัง
โอ้ยบ้าเอ้ย
อืม
ตอนนี้เรากินมาประมาณแบบไอ้นี่แล้วสิบห้าทีแล้วคุณคือผู้โชคดีหรือเปล่าได้ออก
อืม
ทีวี
อร่อยมาก
มึงเตรียมดังเลยอมรินทร์ทีวีอ่ะรู้จักเปล่าอมรินทร์ทีวีอ่ะสามห้าเจ็ดเก้าอ่ะ
ได้ออก โอ้โหออกทุกช่อง
นอนดูเด็กเฮียไม่มีงานกูยังนอนดูเลย เฮ้ยสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่เรามากินข้าวกัน เออกินด้วยกินด้วยมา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 
เออวีโชว์วีโชว์
อืม แกงกะหรี่ข้าวสองกิโลเนี่ยเท่าไหร่
หกร้อยเก้าเก้า
หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
จริงๆค่าแกงกะหรี่อะประมาณร้อยเดียว
ครับผมต้องรับเป็นค่ากะหรี่หมดเลย
ค่าข้าว
ค่าข้าวสิเออบ้าเหรอคุณ
คนคนละคนละล็อกกันนะคุณนะ
เออ คุณผู้ชมครับตอนนี้ข้าวก้อนแรกยังไม่หมดเลยผมว่าเราต้องกินกันจริงจังแล้วแหละนะพี่อ้นตั้งกล้องดีกว่า
you นั่นแหละ baby
มาคุณผู้ชม
เอ
จัดกันไปยาวๆครับ
hello nice to meet you อ่ะ
อันนี้อเมริกาอันนี้อเมริกา
กินโชว์อเมริกาหน่อยเร็วหนึ่งคำเร็ว้ก่อนมันไป
เย นะ อ
อืมื
ม โอ้ยอเบเนียอุ้ยนี่ทั่วโลกจริงนะเออ
อาเบเนียฮัลโหล
เย้เอ้ยมามามา
อาเบเนียฮัลโหล
มามามาพี่อ้นพี่อ้น
วู้
อืม
good taste Hi India อินตราเดีย
อินเดียอินเดียอินเดียเดียวเฮ้ยกินโชว์คนเดียวอ
Hi สำหรับคนอินเดีย
ื ม โอเคครับผม
ประเทศ
กินโชว์สวีเดนมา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 สวีเดนสวีเดนสวีเดน
สวีเดน วู้ sing a song
Sing song
อ่ะร้องเพลงให้ฟัง sing a song
Jingle bell jingle bell jingle all the way เอามาจะโซไม่โอเคครับคุณผู้ชมครับผมคลิปนี้ครับแม่งอิ่มมากมากอิ่มแบบอิ่มมากถามว่าอร่อยไหม
อร่อย
มันอร่อยนะแต่ว่ามันไม่ค่อยสมดุลไปหน่อยเนอะและที่สำคัญต้องนี่เลยเว็บ
เว็บอะไรนะ
เอ้ยแป๊บนึงไม่เอาผ้าเช็ดตัวมาไม่เอาผ้าเช็ดตัว <laughs> Azar ทำให้เราได้กินโชว์คนทั้งโลกด้วย
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่ใช่สปอนเซอร์หรือเปล่า
ไม่มีสปอนเซอร์นะโอเคครับผมคุณผู้ชมครับผมแล้วเดี๋ยวฝากไว้ด้วยกับ App Azar นะไปโหลดเล่นกันได้
ฝากช่องไปฝากเลยเว็บ
อ๋อเหรออ่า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 ก็ฝากช่องด้วยนะครับกด subscribe ไลค์แชร์นะครับผม
ได้ได้ตังค์ปะ
ผมไม่ได้ตังค์เลยเอาเป็นว่า subscribe ไลค์แชร์อีกรอบแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งคลิปหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับ
ได้ตังค์ปะเนี่ย
ผมไม่ได้ตังค์ Azar นะครับ
อะไร ฝากช่องดิไปฝาก Azar เลย
อืม